สาธุ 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 ญาติโยมทั้งหลาย เสียงระฆังดังแผ่วเบายามอาทิตย์อัสดง นี่คือช่วงเวลาอันสงบ ที่พวกเราจะได้มารับฟังพระธรรมคำสอน เพื่อความสงบเย็นในจิตใจ วันนี้อาตมาจะขอยกเรื่องความพลัดพรากขึ้นมาสนทนาธรรม ซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ทุกคนต่างต้องเผชิญ ความพลัดพรากคือครูผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตเรา ลองหลับตาลง น้อมรำลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมา เราทุกคนต่างเคยเจอการพลัดพราก ไม่ว่าจะจากคนรัก จากสิ่งของ หรือแม้แต่จากความรู้สึกบางอย่าง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบทเรียนที่มีค่า ที่ธรรมะได้มอบให้เรา อนิจจัง คือความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง โยมทั้งหลาย โลกใบนี้หมุนเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ดูสิ ต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่ม วันหนึ่งก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลา สายน้ำที่ไหลเอื่อย ก็ยังเปลี่ยนทางเดินของมันได้ ฉันใด ชีวิตของเราก็ไม่ต่างกัน การยึดติดคือต้นเหตุแห่งทุกข์ ที่เราทุกข์โยม ก็เพราะเรายึดติด เราคิดว่าสิ่งนั้นต้องอยู่กับเราตลอดไป คนนั้นต้องไม่จากเราไปไหน เมื่อความจริงไม่เป็นดั่งใจ ใจก็เจ็บปวด เพราะเราลืมไปว่า ทุกสิ่งล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ ทำไมการพลัดพรากจึงเป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้ เพราะเมื่อเราเข้าใจสัจธรรมนี้ ใจของเราจะเบาขึ้น ความคาดหวังจะลดลง เราจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และใช้เวลาทุกวินาทีอย่างมีสติ แสงสว่างหลังความมืดมิด การพลัดพรากไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ เมื่อมีสิ่งหนึ่งจากไป อีกสิ่งหนึ่งก็อาจงอกงามขึ้นมาแทนที่ โอกาสใหม่ๆกำลังรอเราอยู่ ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีสติและปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าต้องเผชิญกับการพลัดพรากครั้งใด ก็ขอให้มองเห็นธรรมะที่ซ่อนอยู่ และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีความสุขและเป็นประโยชน์ ขอเจริญพร สาธุ